มาวันนี้เราอยู่ในโหมด
Reloading.
Master โหมดปืนนะ อาวุธปืน แข่ง ปืนก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรายิงจำนวนศัตรูได้เยอะที่สุด เนี่ยเรายิงเยอะ ปืนมันก็จะเปลี่ยนไป ใครได้ปืนระดับสุดท้ายมากสุดเป็นฝ่ายชนะ
Reloading.
โอ้โหล่วง เกินไป ยิงยิ่งเยอะยิงเยอะยิ่งดี เฮ้ยหลังเข้า
Reloading. I'm in trouble.
เฮ้ยหลังเข้าจริง โอ้โหหลังเข้า โอ้โห ไอ้นี่มันตามติดชีวิตเราจริงๆไอ้ตัวนี้ เจอกัน เจอกัน แตก เต็บรูท
Down.
โนสโคป
We're Reloading.
หลังเข้าหรือเปล่า
Luna, you've got this.
เพิ่มความเร็ว โอ้ยสามร้อยนัด เฮ้ย ไกลๆ ได้แล้ว เปลี่ยนปืนแล้ว
I'm in trouble.
เฮ้ย โดด เฮ้ย หลังเข้า โอ้ปืนเคาะ เอามาทำพื้นอะไรนี่
Luna, you've got this. Reloading.
เพิ่มความเร็ว เกิดมา นี่เดี๋ยว โอ้ลูกหมด ตายตายตาย เห็นหัวเลย
Reloading.
อ๋อปืนอะไรนี่ ตาย สวย สามร้อยนัด เกิดมา เกิดมาสิเอ้ย หลังเข้า เอาไปกิน มาดิ โอ้โหเป็นเม็ดจังนัก เราจังนักตอนเนี้ย เฮ้ย ไอ้นี่นำ ไอ้นี่นำ ไอ้นี่นำต้องรีบจัดการ
Reloading.
เติมลูก เฮ้ย ตาย สามร้อยนัด โอ้โห ปืนมันโกนกว่า นิดนึง นิดนึง ต้องรีบเก็บเลยตัวนี้ เปลี่ยนปืนได้แล้ว ตาย ตาย
Almost there.
รูท สวย โอ้ปืนยังรัว โคตรกล
Luna, you've got this.
เฮ้ย มาดิ มาดิ ไอ้นี่ใช้มือเปล่า ใช้มือเปล่าเหรอ ขอให้ใช้ปืนไอ้หนู ไอ้นี่จะหลอย โอ้ไอ้นี่จะหลอย มาดิ สายหลอยก็ต้องโดนอะผมก็มีนะ มีดอะแต่ไม่ได้ใช้อะ เนี่ย พี่ไม่ใช่สายหลอย ตาย โห มาดิ มาดิ จ้ะจ้ะ จะดวลดาบหรือไงหนุ่ม no scope เม็ดเดียว no scope โอ้โหลงคู่จังหวะนี้ สี่คิว ยิงแบบ no scope นะ เฮ้ยใครเกิด
I'm in trouble. Reloading.
เฮ้ยลูกหมด โอ้โห ยิงจนลูกหมดอ่ะ เฮ้ยเกินมา มาดิ มาดิ เม็ดเดียว
Reloading.
ให้เม็ดเดียวพอ ลูกเดียว เม็ดเดียว ไอ้นี่สายหลอย ไอ้นี่สายหลอย ชอบหลอยใช่ไหม เจอกัน โห ยิงไกลเกินไป โอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนพก มันแรงอะไรเช่นนี้ ตองเราต้องแรงกว่าดิ ในระยะประชิดอ่ะ
Enemy down.
เนี่ยเม็ดเดียวอ่ะ
Almost enemy.
เม็ดเดียวอ่ะ คุณลูโม่อ่ะ เฮ้ย โอ้โห ซ้าย ซ้ายก็มี ข้างหน้าก็มี โอ้โห อันดับสองว่ะ ลุย
Enemy hit.
เคาะ เคาะ เติมลูก
Reloading.
ยิง เอ็กช็อต เคาะไป ไป เราต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นแหละ ไปไหนเราเพื่อน ไปไหนเราเพื่อน โอ้ ปืนนี้ต้องยิงใกล้ๆหน่อย ต้องเน้นหัว เน้นหัวเท่านั้น ไปไหน ไปไหน ขออนุญาตหลบ โอ้โห โดนตัวก็ยิงนานหน่อย เอ้ย เฮ้ย ลูกหมด ตาย โอ้ย ปืนเคาะอีกแล้ว ปืนนี้ กว่าจะยิงลูกสุนก็น้อยด้วย ต้องเน้นหัวหน่อย โอ้โห เน้นหลังเรา โดนหล่อยจังหู้ จังหวะนี้ เกิดมาแล้ว เฮ้ย เคาะ เคาะ มาดิ ได้ปืนกลแล้ว เข้ามา เข้ามา โอ้โห ยิงได้คนเดียว ไอ้นี่มันซ้อนเราอีกตัวนึงนะ เกิดมาก็ได้ เกิดมาก็เซอร์ไพรส์ มาตาฟักโต โดด อื้อหือ เนี่ยแหละปืนแบบนี้ยิงมันดี อ้าว ขอซ้อน ขออนุญาตนะเพื่อน เอ้า เกิดมา ซอง เอ้า โอ้โห โดนข้างๆยิง ไม่เป็นไร เราลุยต่อ ไม่กลัว ไม่หย่อง
Luna, you've got this.
กิว หลังเข้าเราเนี่ย ไม่เห็นหลังเข้าละ เอานี่ก่อน
Trouble.
เฮ้ย ปืนเป็นไรอ่ะ
Reloading.
เฮ้ย แปลกๆอะ ขออนุญาตสไลด์หลบก่อน สวย
Down.
หน่อย
Almost there.
อือหือไอ้นี่มันหลอยมันจริงๆโอ้โหเราเหลือขีดเดียวด้วยไม่แปลกที่ตายเนาะเกิดมาได้ก่อนเกิดมาเก็บสอง
Down.
โอ้โหยืนซ้อนอย่างนี้ก็เสร็จพี่ละน้องเอ้ยขออนุญาตปาดนะไหนวะโอ้โหสามร้อยนัดตัวนี้นี่จีจ้าสมัดดอกยิงเน้นหัวเข้าไป
Reloading.
ไกลๆขอไกลๆโอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วเจอไอ้นี่แล้วตัวแดงแต่ต้องจัดการไปแล้วตัวนี้นู่นนู่นนู่นเฮ้ยหลังเข้าตายเฮ้ยมีเกาะ
Down.
โอ้มันใช้ เกาะ
Almost there.
รูท
Trouble.
หลังรูทหลังรูทหลัง
Luna, you've got this.
ไอคิว สวยสวยสวยกองเติมลูกก่อนโอ้โหตายนี่เป็นปืนกลไงใช้ลูกซองอะดาบก็มีนะแต่ผมไม่ได้ใช้หรอกเสียงอะไรวะลูกซองเม็ดเดียวไปหวัน sniper โห sniper โอ้โหหลังเข้าเอ้ยจ้าเอ้ยจ้าโอ้โหไม่ทันนะไม่ไม่ไม่คนเกิดมาแน่โอ้โหพี่พี่หมายืนทำไมนี่โหรูทนั่นไงโดนซ้อนอีกแล้วเราเฮ้ยเรายังนำอยู่เอ้ารูทดิรูทดิเม็ดเดียวเม็ดเดียวไปหวานเอาสองเม็ดดิไม่เม็ด เดียว
Luna, you've got this.
เพิ่มความไวตัวเองเพิ่มความไวเพิ่มความไวโอ้ยหลังหลังโอ้สองคนเลยซ้อนเราด้วยเอาคืนเอาคืนเอาคืนกระโดดยิงเต็บโดดยิงจากเป้าปืนพกโหขอยากด้วยยิงยากยิงเย็นแน่ปืนพก
Luna, you've got this.
รักษารักษาตัวเองเอาเซอร์ไพรส์เน้นหัวตายลูกโม่มาโอ้โหโคตรแรง
Almost there.
ลูกโม่อะไรวะเนี่ยมาว่าเป็นมีดแล้วตอนนี้ถ้าเราฆ่าใครได้เราต้องชนะขออนุญาตหลบยุกหลบแบบคิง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 เรียบร้อยปาดหัวแตกมาครับเดินต่อมาดับแล้วเอ้ยเราโดนหลังเข้าเนี่ยอย่างว่องไว
Reloading.
ยิงก่อนได้เปรียบ รูทก่อนได้เปรียบ โอ้ยโดด ไอ้นี่มันก็โดดเต็บดีนี่เต็บดี เราดีกว่า โอ้โหอันนี้มันเพิ่งเกิดพอดีนะ เกิดเวลาเรายิงมันก็เลือดก็ไม่ลดอะ แต่เนี่ยมันตาย โอ้ มันนัว ตาย
Almost there.
เก่งแค่ไหนก็หลบกระสุนไม่พ้นหรอก จะบอกให้ เกิดมาก็เซอร์ไพรส์สิครับ
Reloading.
มีหลังเข้าเราหรือเปล่า ขออนุญาตกระโดด
Luna, you've got this.
กิว ยืนงง โอ้ยปืนนี้อีกแล้ว ปืนเคาะ เคาะ เคาะ มาดิ ตายแล้ว เฮ้ย อันนี้เต็บโดดดี เราจะโดนมันหลอย โอ้ ปืนเราเคาะ งานหยาบ ต้องใช้มีด ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ โอ้โห ตายคู่ เราโดยเสื้อม่วงหลอย อยู่ไหนวะ ข้างบนข้างบน ขึ้นไปทำอะไร คิวใครไม่เห็นหรอ เราจะวิ่งช้าหน่อยเพราะว่าเราใช้ปืนตามรอยนัด โอ้ดีจัด เติมลูกก็ช้าด้วย
Reloading.
โอ้โห ก็จะเติมตายพอดีเนี่ย กว่าจะเติมกว่าจะยิง บอกเลย เปลี่ยนเนอะ ให้มันว่องไวหน่อยดิ
Down. We're almost there.
ไหว เฮ้ย ฝั่งนี้ก็มีนะ ได้ยินแวบๆ
Reloading.
เติมลูก
I'm in trouble.
มาดิ เต็บลบมันดี แต่มันยังดีไม่พอ ไอ้หนู
Enemy hit.
เกิดมาก็หลอยเหมือนกัน หลอยเจอหลอยอ่ะ เพิ่มความเร็วหน่อย มาดิ ไอ้นี่หนีไปไหน มาดิ มาดิ ออกมา เฮ้ย โอ้ เราโดนหลอย
I'm in trouble.
ตาย จนได้เนาะ ยิงไม่โดนเชย เสียงเท้า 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 โนสโคป
We're almost there.
เฮ้ย โดด ใส่ skill ก่อน
Luna, you've got this.
เพิ่มความไวเล็กน้อย เฮ้ย อยู่นี่ ไอ้หนู แตก
Reloading.
เฮ้ย มอบ มันเห็น มันเห็น ปืนเคาะอีกแล้ว
Trouble.
เคาะต้องโดนหัวนะ ปืนแบบนี้ ต้องยิงเน้นๆหัวหน่อย ไปไปไป
Enemy hit.
ไปดิ no scope เฮ้ย ตายอันนี้โดนหลอยเหมือนกัน ตาย
Almost there.
มาว่ะ เกิดมา โอ้อีกเม็ดเดียว อ้าวโดนหลอยเฉย โอ้สามร้อยนัด มามามา โอ้โห โอ้โห ลูกซอง เฮ้ย เม็ดเดียวเราล่วงแล้วเนี่ย
Luna, you've got this.
เติมลูกก่อน รอเลื่อนเพิ่มเนี่ย เอ้า เซอร์ไพรส์หรอ เซอร์ไพรส์หรอ หัวเม็ดเดียว เซอร์ไพรส์เหมือนกัน หัวเม็ดเดียว no scope เฮ้ย มาดิ มาดิ ลูกซอง มา เรามันไวอยู่แล้วนะ โอ้ตรงกลางโคตรนัว นัวจัด นัวจัด ซอง หลอยหลอย ยิงแล้วก็ชัก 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 ถ้าโดนหัวนี่เม็ดเดียวไปหวัน ปืนพก มาดิ ลูกโม่ ยาหลบ เฮ้ย กิวมา ปืนโม่ ปืนโม่กล เฮ้ย ไอ้นี่เต็บดี แต่มันยังดีไม่พอ อ้าว อีกทีเดียวเราชนะแล้ว เราปาดใครได้เนี่ย ใครจะมาให้ปาดวะ เฮ้ย ตรงกลาง ขออนุญาตรูท ขออนุญาตหลอย อืมอ้าว ตายก่อน เฮ้ย ยัดโยเต็บเรียบร้อย ชนะนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับโหมดแข่งขันอาวุธนะ ก็เป็นการ แข่งขันที่ต้องยิงนัวๆมันๆนะผมอันนี้ คือต้องแข่งปืนอ่ะ ใครได้ปืนระดับสุดท้ายก็ คือชนะประมาณยี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบเอ็ด ใครได้ยี่สิบเอ็ดก่อนชนะนะคะแนน ก็เรียบร้อยครับสำหรับครั้งนี้คงต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะ ครั้งหน้า จะไปเล่นโหมดไหนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วเจอกันครับ ไปแหละ